สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่ในเกม Euro Truck Simulator นะครับ ภารกิจวันนี้เราก็จะมาส่ง นี่นะตำแหน่งนี้กาม่าครับ เริ่มจาก อันนี้มันชื่ออะไรวะ ลิงเชอร์ปิงมั้งอันเนี้ยมันอ่านว่าเชอร์นะ KO มันอ่านว่าเชอร์นะ ลิงเชอร์ปิง ไป เราต้อง teleport ไปที่ ตรงนี้อ่ะ teleport เข้าเมืองไปเลย ไปที่ลิงเชอร์ปิง อันนี้มันมีทั้งหมด7งานนะนี้เราส่งมาแล้ว2งานนะ หางโคตรยาวเราไปเอาหางมาด้วยไงโหด หางโลบอย <laughs> โคตรยาวเลย โอ้ยหางแม่ง เฮ้ยนี่บริษัทที่แล้วหรือเปล่าวะ เหมือนจะคุ้นๆนะบริษัทเนี้ย Cargo Market ครับ อันนี้แหละ75ไมล์ฮะ เอาหนักๆเข้าไว้ อันนี้เราก็ใช้เป็น Scania นะ S Series ครับ ไม่มี Explorer ครับวิ่งตรงดิ่งถึงเลยนะ โอ้โห โหดสุดๆ 86,000 ปอนด์ Heavy Cargo เฮ้ย อ่ะมันชนใครชนอะไร มันชนอะไร 1% วะ งงเลย ชนอะไรเปอร์เซ็นต์หนึ่ง มันกระแทกพื้นหรืออะไรวะ งงเลยนะ ไม่รู้ชนอะไรเปอร์เซ็นต์หนึ่ง มีเวลาประมาณ 7 ชั่วโมง แต่ภารกิจนี้เราจะเลือกของหนักๆนะถือโอกาสนะครับเอาหนักๆไปเลย มันเป็นภารกิจขนของจากเหมืองไง ไอ้พวกเหมืองเนี่ยมันจะมีไอเทมหนักๆเยอะ ขนจากเหมืองไปส่งเหมืองอะไรมาเนี่ย 86,000 ปอนด์ ก็โอเคนะ ลากสบายๆอยู่ครับ คันนี้มัน แรงม้ามันเยอะนะ 730 นะ แชสซี 6x4 ด้วยโอ้กำลังเหลือๆ 6x4 นะ ขับเคลื่อน 2 เพลาอ่ะ เอาไว้ลากของหนักโดยเฉพาะ มีสแกนเนียกับวอลโว่นั่นแหละ 2 ตัวนี้ดีนะ สองยี่ห้อเนี่ยเหมาะในการลากของหนัก แต่ถ้าลากของไม่หนักมาก ทรงตัวดีๆนะ ไอวีโก้เจ๋ง หรือแมนก็ได้ แมนก็มีหลายคันนะ มีหลายแบบเลยแมน แต่ดัฟกับเรโนนี่เหนื่อยหน่อยครับ หาจุดเด่นไม่เจอเลยนะ สองยี่ห้อนี้ ไม่รู้มีจุดเด่นอะไร แบบว่าทำไมถึงต้องซื้ออะไรเงี้ย ยังหาจุดเด่นไม่เจอเท่าไหร่ ไม่แน่ใจนะ แรงม้ามันก็น้อยกว่า ยี่ห้ออื่น แรงม้าน้อยก็เสียเปรียบจริง เวลามันวิ่งเนี่ยมันเสียเปรียบเพราะว่ามันแซงก็ยากใช่ไหมลากของก็เหนื่อย ไม่รู้เหมือนกันประหยัดพลังงานแล้วมั้ง แต่ประหยัดพลังงานในเกมมันไม่น่าจะมีผลอะไร เราไม่ได้ต้องการประหยัดพลังงานขนาดนั้น เราต้องการลากแรงๆกันเนี่ย ต้องการแซงเร็วๆอะไรเงี้ยเวลาเหยียบนะ เพราะงั้นดาฟกับ เรโนเนี่ยต้องไม่รู้เดี๋ยวต้องหาจุดแข็ง จะเอาอะไรมาสู้กับคนอื่นเขาล่ะ แต่เรโนมีรถไฟฟ้าด้วยมั้ง รถไฟฟ้ายังไม่เคยขับ มันอยู่ใน Quick Job 4 ชั่วโมงต้องนอนไว้ แต่จ็อบนี้ยังไม่ต้องนอน <coughs> เราส่งลิงเชอร์ปิงไปแล้วลิงเชอร์ปิงแล้วก็ อะไรวะเยอเชอร์ปิงนะสองอันนะ ไอ จองโกปิงเนี่ยมันคือเยอเชอร์ปิงนะ <laughs> มันอ่านว่าเยินเชอร์ปิง ตัวเจมจะอ่านเป็นตัว Y เป็นยอยักษ์อ่ะ เจก็คือยอยักษ์ เยินเชอร์ปิง KO คืออ่านเป็นเชอ คือมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ ล้วนๆไงมันเป็นภาษาแบบเนี้ยแล้วก็ต้องอ่านตามมัน เหมือนแถวตรงเวสต์บอลข่านเวสต์บอลข่านนั่นก็ตัว J มันก็ออกเสียงเป็นตัว Y เหมือนกันเป็นยอยักษ์ ไม่รู้มันเป็น ภาษาของโซนไหนก็ไม่รู้ มัน J แต่อยู่คนละที่ คนละโซนเลยนะแต่มันก็อ่านเป็นยอยักษ์ทั้งคู่ตัว J ไม่ใช่จานะจาเหยือกน้ำภาษาอังกฤษต้องอ่านแบบตัว J ใช่ไหมอันนี้มันอ่านเป็นยอยักษ์ โอ้ข้างล่าง สูงอะเราขึ้นมาบนยอดเขานะ ทำไมถนนมันดีอย่างวะ ที่นี่ถนน สแกนดิเนเวียถนนอย่างหรูอ่ะ เป็น local road แต่อย่างหรูเลยนะ แม่งมีรั้วกั้นมีอะไรแบบอย่างหรูอ่ะดูเด็นี่คือ local road เหรอวะ แม่งเป็น local road แบบพรีเมียมอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่ชนบททั่วไปมันเป็นแบบพรีเมียมนะ เนี่ยเราก็เลยขับง่ายเลยถนนแม่งอย่างดีอ่ะ ขอกับผมตีวงหน่อยฮะ คราวนี้ก็มารอลุ้นนะลุ้นว่าไอ้บริษัทมันจะจอดง่ายหรือเปล่า <laughs> แต่เราเคยจอด2รอบแล้วถ้าได้ตำแหน่งเดิมก็อาจจะ ง่ายครับ เอาสแกนเนียมันลากง่ายๆเลยวะ ยากๆแบบหนักๆนะเจอสแกนเนียเข้าไป ลากเป็นเค้กเลย เป็นขนมเค้ก เอาเฮ้ยฝนตกอีก อย่าพึ่งสิครับจะฝนจะตกทำไมตอนนี้ <laughs> โอ้จะส่งอยู่แล้วมาฝนตก ส่งให้เสร็จก่อนไม่ได้เหรอ เอาแล้วหาเรื่องอีกแล้วฝนมาอีกแล้ว ไหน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 อุ้ยเฮ้ยนี่มันเคยจอดยังวะ อันนี้น่าจะต้อง วิ่งเลยไปแล้วถอยกลับแน่เลยวะ ต้องวิ่งขึ้น ต้องโค้งขวาอะไรเงี้ย เฮ้ยทำไมเราเปิดไฟแล้ววะ คือไฟมันขึ้นแล้วเหรอวะ แสดงว่า มันมืดแล้วมั้ง แต่เพิ่ง5 โมงกว่าเอง จอดไหนครับลุง เฮ้ย อุ้ย เอาเฮ้ยทำไมถอยไม่ได้เพื่อน ติดอะไรละเพื่อน เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยว ใจเย็นเย็น เฮ้ยเดี๋ยว ผิดทางผิดทางเฮ้ยชิบหายแล้ว เอาขยับไม่ได้ด้วย ต้องถอยเลยเว้ย ลองถอยขึ้นไปก่อนก็ได้ แม่งเดินหน้าไม่ค่อยได้ด้วยนะ เอ้ย โอเคเอาเงี้ยได้ละมันพื้นมันเอียงๆไว้ โอเค นี่ครับจอดท่ามกลางสายฝน <coughs> เป็นบูลโดเซอร์นะมันชื่ออะไรวะอะไรโดเซอร์สักอย่างนะ โหดจัด ฝนตกเอาเป็นพระอาทิตย์ดีกว่า ขอมุมนี้เลย แปะเข้าไป วิลืม เดี๋ยว ต้องดับเครื่องครับ <laughs> เทรลเลอร์เราเองเว้ยลืมไป เฮ้ยดับเครื่องดับเครื่อง ส่งไป ง้อ 3/7 650/1000นะนี่เป็นประสบการณ์ถอยจอดของ Heavy Cargo โอเคครับจบไปแล้ว3งานนะ ดีครับใช้ดีเหมือนเดิม สแกนเนีย S ใช้ไปก่อนครับ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปถัดไป